ก อ๋อมันเข้าผมมันเข้าคอเข้ารักแร้ใช่ไหมลูก ผมมันยาวใช่ไหมคะ ทำไมผมมันฝังกระตังงั้นนะลูกมันนี่หน่อย มันนี่หน่อยค่ะโอ้โอ้ดูดูดูค่ะโอ้ดูดูเออสะบัดสะบัดคอก็สั้นๆ
ไม่มีคอเลย
อะไรนะลูก
ไม่มีคอ
ใครไม่มีคอ
ปาลิน
นี่ไงคอเห็นหรือเปล่าคอ
ดูสิ
อ๋อ โอ้ โดนว่าน้องไม่มีคอใช่ไหม โดน โอเค โอเค ไม่มีคอใครไม่มีคอ
ปาลิน
ปาลินไม่หักนิ้วพี่
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วมีแต่อ้วนหนังอ่ะ
<laughs>